นี่แหละจ้าพี่น้อง หน้าตาก้อยปลาไหลจ้า สวัสดีจ้า เบิ่งมือละสองนิ้ว ตัวใหญ่คัก มื้อนี้เราสิพามาเฮ็ดเมนูก้อยจ้าพี่น้อง ก่อนสิเบิ่งคลิปก็ฝากพี่น้องจักหน่อยแหน่เด้อจ้า ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์รัดนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปจ้าพี่น้อง สิได้มีกำลังใจหาคลิปดีๆมาฝากพี่น้องจ้า มื้อนี้เราสิพามาก้อยปลาไหลจ้าพี่น้อง นี่ล่ะ ไปจ้าเฮ็ดจั่งใดมาเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้า นำปลาไหลมาคั่วไส้ออกก่อนเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็นำมาล้างเกลือจ้า ล้างเมือกความคาวมันออก ปลาไหลนี่สิค่อนข้างคาวเลยจ้าพี่น้อง ใส่เกลือหลายๆโลด รูดเมือกมันออกจ้า เอ่อ รูดเกลือแล้วก็มาล้างน้ำสะอาดออกอีกจ้า ล้างแล้วแล้วรัดก็สินำมาบั้งเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิก้อยแค่ครึ่งโตเด้อจ้า หลังจากนั้นรัดก็สินำมาอบจ้าพี่น้อง ใส่หม้อทอดไร้น้ำมันจ้า ถ้าผู้ใดมีเตาถ่านก็เอาไปปิ้งจ้า ใส่ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศาจักครึ่งชั่วโมงจ้าพี่น้อง หลังจากเราอบปลาไหลสุกแล้วจ้าพี่น้อง เราก็สิมาทำการแกะเนื้อจ้า หลังจากที่เราแกะเอาแต่เนื้อปลาไหลแล้วจ้าพี่น้อง สิได้เนื้อปลาไหลประมาณนี้จ้า หลังจากเราแกะเนื้อแล้วจ้าพี่น้อง เราก็นำมาสับเป็นตอนน้อยๆจ้า หลังจากเราหั่นเรียบร้อยแล้วจ้า เครื่องก็พร้อมแล้วเราสิมาก้อยกันจ้าบัดนี้ เครื่องสำหรับก้อยเราเด้อจ้าพี่น้อง สิมีหอมแดงจ้า หอมซอย พริกสดซอย บักนาวจ้า อืมใส่พริกป่นจ้าพี่น้อง เบิดพอดี ข้าวคั่วจ้า ผงนัวจ้า น้ำปลาร้าจ้า บักนาวจ้าพี่น้อง บักนาวเราใส่ประมาณหน่วยหนึ่งเด้อจ้า ใครมักส้มก็ใส่เพิ่มเติมได้ ต้นหอมซอยจ้า หอมแดงซอย พริกสดหั่น อันนี้เพิ่มความเผ็ดจ้าพี่น้อง เพิ่มรสชาติ เมนูนี้สิกิน อ่า เป็นกับแกล้มเด้อจ้าส่วนมาก กินกับข้าวก็ได้จ้า ใครบ่เคยก้อยลองไปก้อยเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง มันสิหอม หอมมันปลาไหลย่างจ้า มีบักม่วง บักม่วงแก้วจั่งสิแซ่บจ้าพี่น้อง จ้าหน้าตา หลังจากนั้นก็ชิมรสจ้าพี่น้อง พอดีเจ้าของ ชิมรสกันเด้อจ้า เติมน้ำปลาจักหน่อยจ้าพี่น้อง เพิ่มความหอม ชิมแล้วมันจางไปจักหน่อย อันนี้ปรุงรสตามใจชอบเจ้าของเด้อจ้าพี่น้อง ปรุงมันเครื่องปรุงตามรัดล่ะแต่ว่าก็แล้วแต่ว่าเราสิใส่น้อยใส่หลาย มักเค็มมักเปรี้ยวจ้า ตามใจเจ้าของ ได้แล้วจ้าพี่น้อง พร้อมจัดจานจ้า นี่แหละจ้าพี่น้อง หน้าตาก้อยปลาไหลจ้า แซ่บเด้อจ้าพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งจ้า เป็นเมนูกับแกล้มก็ดีจ้าพี่น้อง กินกับผักสดจ้า นี่แล้วก็สิกินกับอ่าผักชีล้อม ผักลืมผัวล่ะจ้า แล้วก็บักถั่วหน้าบ้านจ้าพี่น้อง มันสิหอมปลาไหลย่างจ้า สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้จ้าพี่น้อง ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รัฐนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้า ขอบคุณที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมจ้า เดี๋ยวสิหาคลิปดีๆมาฝากอีกจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆสุขคนนะจ้า ไปแล้วจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า